วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มอบหมายให้ นายอัมพร ชัยอาวุธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 เป็นประธานการประชุมปฏิบัติการพัฒนาเพื่อยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2 ดาว พร้อมด้วยนางรัตติวรรณ สุสิริ และนางทิวาพร ศรีเจริญ ศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 โดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 14 โรงเรียน ที่เข้ารับการพัฒนาเพื่อยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2 ดาว ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ให้สถานศึกษาเข้ารับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ และสามารถประเมินพฤติกรรมคุณธรรม อัตลักษณ์และออกแบบโครงงานคุณธรรมในสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมิน ณ ห้องประชุมบูหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1